มาได้ไงเนี่ยโอ้โห แหม
สวัสดีครับพี่ไม้ครับแหม
สวัสดีครับแหมนึกว่าใครคุณเชอรี่แหม
ไม่เจอกันตั้งนานพี่ไม้องค์บากใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยถูกต้องแล้วครับยังจำกันได้อยู่เนี่ย
จำได้ส
เออิไหมองค์บากใครๆก็รู้จัก
ครับผม
แหมหนังดังตั้งหลายร้อยล้าน
ถูกต้อง
แล้วเป็นไงสถานการณ์ตอนนี้
โอ้ช่วงนี้เข้าพรรษาครับแล้วพี่ไม้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นยังไงล่ะไหมองค์บากตอนนี้ไหมลำบากแล้วครับ
อ้าวมันยังไงล่ะพี่
เอาก็ลำบากสิเพราะว่าตอนนี้เข้าพรรษา
เหรอ
เออเข้าพรรษางานการก็ไม่มี
อ๋อ
ต้องหางานอดิเรกทำ
เหรอครับ
เออ
เดี๋ยวนี้มีอาชีพเสริมแล้วเหรอ
ถูกต้องแล้วครับ
ทำอะไรครับผม
ขับวินมอเตอร์ไซค์
อ๋อและอาชีพประจำอ่ะ
อาชีพประจำ
ครับ
เออขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
โอ้ย มันเหมือนกันละพี่
โอ้เหมือนกันเหรอ
ครับผม
แหม I speak play
อะไรนะ
I speak play
โอ้ยผมเรียนไม่สูงนะช่วยแปลให้หน่อยสิ
ผมล้อเล่นผมพูดเล่น เออ
อ๋อ
speak ก็พูด
อ่ะฮะ
play ก็เล่น speak play ก็พูดเล่นเอ
อ๋อ อ๋อ
อแต่ไม่เป็นไรไม่มีงานไม่มีการไม่เป็นไรเพราะว่าสบายแล้วผมมีรายการ
ครับผม โอ้โหรายการทีวีเหรอครับ
<laughs> รายการทำกับข้าวให้เมียกินที่บ้าน
โอ้โหเป็นรักเป็นคนรักลูกรักเมีย
อ้าวก็ถูกต้องดิเออเราต้องครอบครัวอบอุ่น
ถูกต้อง
เออแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เย็นก็ดีอย่างหนึ่ง
ทำอะไรครับ
ทุกวันนี้มีทีวี
โอ้โหพี่ ทำรายการทีวีอีกแล้วเหรอ
<laughs> เปล่าเรามีทีวีที่บ้านย้ายให้มันเข้าที่เข้าทาง
โอ้
เออพอดีพอดีย้ายจากจากที่เก่าไปอยู่ที่ใหม่ไง
โหใหญ่นะ อ๋ออย่าอย่าย้ายบ่อยสงสารหลาน
เออ ทำไม
สงสารหลานนั่นดิ
ไปสงสารทำไม
เด็กยังเล็กอยู่อะ
โอ้ยเล็กที่ไหนล่ะหลานคุณสองคนทุกวันนี้แหมโคตรเก่งเลย
เป็นยังไงครับ
นี่ผมจะส่งให้ลูกเล่นบอลทั้งสองคนเลย
เดี๋ยวนี้นะครับโอ้ดีมากเลย
เออ นี่คิดว่าถ้าเกิดว่าจบม หกปั๊บเนี่ยผมจะส่งไปท่าเรือ
ไปทำอะไรครับ
อ๋อไปแบกของ
โอ้ย ให้เด็กออกกำลังกายแล้วดี
เออ I speak play
แล้วครับ ผมพูดเล่น
แน่
<laughs> จำได้ผมจำได้ไอ้นี่เรามารายการอะไรนะ
เริ่มเข้าท่าแล้วเยี่ยมมากเลย เออรายการหันษาเมล็ดพันธุ์ประชาชนแม่
อืมฮะ อ๋อ วันนี้เรามาถ่ายทำกันที่บนสะพานลอย
บนสะพานลอยเอาแบบ
พอดีมาเจอพี่ไหมพอดี
เออพอดี
คิดถึงตั้งนานแล้ว
เออ
แหมไม่เจอกันตั้งนาน
คิดถึงไหม
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับไม่เป็นไรครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับอ้ย่าลืมนะครับ
โอ ครับผม
รายการของเราสองร้อยห้าสิบครับ
อ่ะ โอ้ยรายการครับผม
เออ
เดี๋ยวว่างๆพี่ไม้ไปกินข้าวบ้านผมมั่ง
โอ้โหไม่กล้าไปดิ
ทำไมเล่า
ดูลักษณะแล้วอ่ะ
อะไรครับ
เนี่ยคุณทานอะไรเป็นอาหาร
หนอน
เนี่ยโอ้ยไม่ได้ว่าแล้วเชียว
กินข้าว
โอ้กินข้าวเหรอ
ครับผม
เออเนี่ยออกมาใหม่เป็นไข่เป็นตัว
เป็นตัว
<laughs> เป็น
โอ้
เออก็เป็นตัวเลยถูกแล้ว
ย จะบ้าหรือพี่
เออถ้าออกมาเป็นไข่แล้วแปลกคนเลย
โอ้ยทรงผมสวยจังเลย
เออนี่หน้าเหมือนกับเขาเคยเล่นหนังเล่นละครหรือเปล่าเนี่ย
คือเล่นหลายเรื่องครับ
เล่นหลายเรื่องเหรอ
ครับผม
เรื่องอะไรบ้าง
เขาเอ่อ
อย่าบอกนะว่าเรื่องของกูเดี๋ยวมาทุบหัวหลุดเลย
ไม่ใช่อย่างนั
เอ้
น
อ
แหม
Lord of the Ring ใช่ป่ะ
ไม่ <laughs> จำได้ดิ
ว่าแล้วเออ
ผมไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
ดูบ่อย
อ๋อดูบ่อย
ครับ
น่ารัก
ครับผม
เออ ได้ไหมไง
อ่ะ
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้
นี่เนี่ยนี่คิดดูว่าคุณเชอรี่นี่แปลกนะ แปลกแปลกแปลกมากเลย
แปลยังไงแปลไงพี่
เมื่อคืนนี้ทะเลาะกับเมียโอ้โห เมียเขาไปซื้อกับข้าวมาทำนั่นแหละเขาบอกว่าใส่พริกพริกเป็นกิโลเชอรี่บอกไม่เผ็ดเลยเขาบอกพริกอะไรไม่เผ็ดกิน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 เป็นกิโลก็ไม่เผ็ดจะไม่เผ็ดได้ไงเราไม่มีฟันเคี้ยวเออถ้าเคี้ยวมันจะรู้จักรสชาติ
ดีนะเมียผมไม่ซื้อกระดูกหมูมา
โอ้โห
ถ้างั้นโอ้โหเขากินอยู่คนเดียวเลย
อร่อย
เองเราก็ซดแต่น้ำ
ไหนลองอ้าปากดิโอ้โห ไหนไหนลองลองเก๊กหล่อดิ เอ้ย แม่ เท่ดีเหมือนกันเนี่ย คนไม่ธรรมดามากนะเอาปากปิดจมูกได้
โอ้ย
<laughs> นะครับนี่ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสนุกสนานเล็กๆน้อยๆอย่าลืมติดตามชมนะครับ
อ่า ประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองโมง
ครับผม
นะครับโดยประมาณ
ขอลาก่อนแล้วกัน
ครับผมไม้องค์บากครับและ
เชอรี่ครับผม
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับพบกับผมจิมจุ่มน้อย วันนี้พานักพากย์ต่างชาติมาด้วยครับผมมิสเตอร์จอห์น Hello
โอเค
What is your name?
ว่าภาษาลาวเป็นบ่
โอ้ย
เฮ้ยคนไทย
เอาคนไทยเหรอเนี่ย
เห็นหน้าเห็นหนวดก็น่าจะรู้ฝรั่งมีหนวดดำไหม
โอ้ได้ได้ข่าวว่าคุณเป็นนักพากย์
โอ้โหผมเป็นนักพากย์พากย์การ์ตูนนี่ผมสบายมากชอบการ์ตูน
ชอบการ์ตูน
การ์ตูนคุณจะเอาแอนทอมแอนเจอรี่หรือว่านกหัวขวานหรือจะเอาพวกประเภทแบบยิกเป็น
ป๊อปอายดีกว่า
โอ้โหป๊อปอายหนังเก่าจะฟังเหรอ
โอ้ป๊อปอายเนี่ยผมชอบ
ผมพากย์มาตั้งแต่ผมตัวเล็กๆพระเอกป๊อปอายเลย
ขอพระเอกได้ไหม อ่าฮะ
ตัวเล็กเสียงเล็ก
อ่าฮะ
เอาเลยไหม
เอาเลย
Sell no sell original flam okay my name is Popeye.
โอ้โห โอ้โหโทษโทษทีโทษทีโทษที
ชอบชอบแบบนี้ก็พังหมดเลย
ยักษ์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 
ยักษ์
อ่าฮะ
ตัวใหญ่เสียงใหญ่
อ่า
หัวเราะมีอำนาจ
อ่าฮะ
ฟังเสียงหัวเราะน่ากลัว
อ่าอ่า เอ๊ะ ยักษ์ต้องหัวเราะดังๆดิ
ดูแล้วมีลองเสียงก่อนไง
อ๋ออ๋ออ๋อโทษที
เอานะ
อ่าฮะ
Big man Big man
ป๊อปอาย
อะไรนะ
ป๊อปอาย
Big man, you come on, it's somebody give me sorry.
ยักษ์
Big man Big man
ป๊อปอาย
Big man, you come on, it's somebody give me sorry.
ยักษ์
Big man Big man
ป๊อปอายป๊อปอาย
Big man, you come on, it's somebody give me sorry.
ยักษ์
Boxing Boxing
ป๊อปอาย
Big man, you come on, it's somebody give me sorry.
ยักษ์นางเอก
หน้ามืด
ที่ว่าเมื่อกี้ป๊อปอายจบไปแล้วผมอยากให้แบบว่าภาพเป็นเรื่องเลย
เรื่องเป็นหนังประเภท
หนังไทย
โอ้ยหนังไทยนี่ภาคง่ายต้อง
อย่างอย่างจะมีพ่อ พ่อแม่ลูกเงี้ยอย่างพระเอกนางเอก
หมดเลย
หมดเลย
ชีวิตชนบทหรือชาวบ้าน
เอาเอาชาวบ้านดีกว่า
โอ้ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
สบายมาก
เอาเอางี้เอาพระเอกก่อน
โอ้พระเอกเสียงกระทุ่มมาก
อ่าฮะ
สวัสดีครับคุณพ่อผมเก็บเงินไว้สิบแปดล้านผมจะมาขอลำดวนแต่งงานด้วยนะคุณพ่อ
นางเอก
ว้ายตายแล้วพี่มาหาเข้ามาหลังบ้านสิเข้ามาหน้าบ้านเดี๋ยวก็เจอคุณพ่อหรอก
พ่อพระเอก
Big man, you come on, it's somebody give me.
พ่อพระเอก
โอ้ยหนูรักกันชอบกันไม่ต้องบอกก็ตามเข้าตามออกออกตามประตูสิวะ
แล้วแม่นางเอก
โอ้ยเท่าเด็กมันรักกันชอบกันก็ช่างมันเถอะ
แล้วหมา พระเอก
คุณพ่อครับหมาเห่าผมครึ่งชั่วโมงครับผมกลัวมันจะกัดผม
นางเอก
คุณพ่อเข้าหนูว่าหมาหมาอยู่หลังบ้านเอ้ยปล่อยปล่อยให้มันกัดเลยไอ้เท่าหมาลูกอ่อนแกไปกัดมันเข้าไม่ได้นะ
พ่อพระเอก แม่นางเอก นางเอก
บอก
พระเอกมา
หมาหมาจะกัดผมแล้วคุณพ่อโอ้ยตายแล้วจับไว้คุณพ่อ
นางเอก พ่อพระเอก
โอ้ยอย่าปล่อยมันกัดผมมันเลย
นางแม่มา
เอ้ยเท่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
พ่อ พระเอกมา
หมาหมาจะกัดผมแล้วคุณพ่อโอ้ยตายแล้วจับไว้คุณพ่อ
นางเอก พ่อพระเอก
โอ้ยอย่าปล่อยมันกัดผมมันเลย
นางแม่มา
เอ้ยเท่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
พ่อ แม่
อุ้ยหลงแล้ว
ทำไมอ่ะ
อุ้ยมันไหวตัวจัดคุณ
เอาคนละเยอะอ่ะ
ไม่ไหวหนังไทยต้องพยายามพากย์ใจเย็นๆ
เราใจเย็น
ครับ
แล้วแล้วทำไงต่อจะภาพแบบไหนได้บ้าง
ต้องไปหัดฝึกพากย์ใหม่
หัดฝึก
ฝึกพากย์คุณต้องไล่ผมต้องพากย์คุณพูดเบอร์อะไรผมต้องพูดปุ๊บเลย
แล้วจากนี้คือผมสอนผมได้ไหม
สบายมากเลย
ผมอยากนั่งเลยอ่ะ
เอามายี่สิบ
โอ้
นักพากย์นี่ไหว้ครูนะ
ไว้ครูยี่สิบ
ปกติพันแปด
พันแปด
ถ้าเราซ้อมกันอย่างนี้ไปฝึกกันอย่างใต้ตรงไหม